เก้าอี้ตัวนี้นะคะจะชื่อว่ารุ่น OSLO ตัวนี้จะมี 2 สีค่ะ มีสีเทาแล้วก็สีดำ ตัวนี้จะรับประกัน 3 ปีนะคะ ตรงส่วนคอจะสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ องศาได้ค่ะ แขนสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยการกดปุ่มด้านข้างค่ะ ปรับระดับให้พอดีกับแขน ตัวเบาะสามารถปรับเอนได้นะคะ ถ้าจะปรับเอนนะคะ ให้ดึงสลักออกค่ะ แล้วก็เอนสามารถเอนได้ ตัวนี้สามารถล็อกเอนได้ 3 ระดับนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการล็อกเอนกดล็อก เข้าไป อันนี้มันก็จะเป็นระดับมากสุดนะคะ ถ้าจะคลายล็อกนะคะ ให้คุณลูกค้าดึงสลักออก แล้วก็เอนตัวโน้มด้านหลังนิดนึงให้มันดังแก๊ก อันนี้ก็คือจะเป็นการคลายล็อก อันนี้ถ้าอยากนั่งหลังตรงก็กดล็อกเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นล็อกหลังตรง ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ตัวปรับขึ้นลงจะกดด้านข้างนะคะ กดลงก็คือจะปรับลงสุด แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากปรับขึ้น คุณลูกค้าต้องลุกขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็กดปุ่ม อันนี้ก็คือจะเป็นการปรับขึ้น ตัวนี้จะสามารถสไลด์เบาะออกได้ด้วยนะคะ ถ้าสไลด์เบาะให้กดปุ่มด้านข้างตัวนี้ แล้วก็ดันเบาะออกมา อันนี้ก็คือเป็นการสไลด์เบาะ ส่วนตัวนี้จะมี lumbar support ด้านหลัง สามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะคะ ตัวนี้พนักพิงจะเป็นตาข่ายระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่ร้อนเวลานั่งทำงาน ถ้าคุณลูกค้าสนใจเข้ามาลองนั่งได้ที่สาขา MSPHERE หรือว่า ERGOTREND ทุกสาขาเลยนะคะ